เฮ้ยแกะโดดเว้ย แกะมันโดดด้วยว่ะ เฮ้ยตัวนี้อะไรเนี่ย แกะเหรออ๋อแม่เป็นแกะเหรอ อ๋อแม่เป็นแกะแม่เป็นแกะ
อลิซจับแกะตัวจริงดิ
อลิซลองจับขนแกะตัวจริงไหม นี่นี่นี่ ค่อยๆ อ้าวแม่เป็นแกะเหรออลิซลอง ด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ม่อนแกะแล้วโอ้ ยม่อนแกะมีแกะอยู่ข้างบนด้วยอะลิซปะเราขึ้นไปหาแกะกันดีกว่ามาลูกปะเร็วเดินมา วิ แกะอยู่ตรงนี้ลูก นี่ น้องแกะมาแล้ว โอ้โหโอ้โหวิ่งมาเลยน้องแกะวิ่งมาเลยลูก
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่อยๆเดินอุ้ยปราสาทดอกไม้อลิซ เออนี่ไงเนี่ยเดินมากับเบนซ์ เออนี่จับเดินเดินมาเดินมา
ไปเดินขึ้นไป
อืมนี่นี่อลิซเดินทางนี้ทางนี้ไม่มีแกะทางนี้ทางนี้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แกะตื่น
เดินขึ้น
โอ้
แกะโดดเว้ย แกะมันโดดด้วยว่ะ ตัวนี้ตัวนี้มันหน้าตาน่ารักหน่อย
มันไม่เห็นไล่เราเลย เราพิชิตปราสาทได้แล้วอลิซ โอ้ เราพิชิตปราสาทแล้วอะอลิซ เราผ่าน ฝูงแกะได้ ชอบไหม ชอบบอ
อยู่ในปราสาทดอกไม้
เจ็บอยู่ตั้งล่างอ่ะ
ใช่แกอยู่ข้างล่างลูก ไปตรงไหนลิศ
เดินดีๆนะ
ตรงนี้ไปได้ปะ
เอาไปเอาไปได้
อ๋อ มีทางลง
ยังงง นี่มันดียังงงสวยแล้ว เด้สวย สวยมากเรากับด้วย
กับแกะด้วยเหรอ นี่ลิศแล้วเรากำลังจะเดินไปดูวิว นี่ สวยไหม สวยมากเลยเหรอ ค่อยเดินนะ นี่มีดอกไม้อย่างนี้ด้วย
ดอกฟ้ายังมีด้วย
มีดอกไม้ตรงนี้เหรอ
แกะแกะด้วยอ่ะ
ไหนอะแกะอยู่ตรงไหน
ไข่แกะอันนั้นดอกไม้
แกะเอ้ย
แกะกินหญ้า ฝูงแกะเพียบเลย น้องแกะ อาหารมาแล้ว มาแล้วจ้า แกะจ้า อืมอุ้ย มันกินหมดแล้วนี่เร็ว ให้มันกินเร็ว อุ้ยนี่ดูมันกินดิดูมันกินดูดิดูดิดูดิ อุ้ยดูมันทำหน้าดิลูกตลกวะ
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลยนี่น่ารักมันกินใหญ่เลย มันกินใหญ่เลยนี่กินใหญ่เลยเดี๋ยวลูกเอ้ยอุ้ยแกะตัวขาวโบ๊ะเลยอะตัวขาวโบ๊ะโบ๊ะเลยอะเอ้ยน่ารักวะ ลองจับขนดิขนมันเหมือน
ไม่เอา
ขนมันเหมือนผ้าที่บ้านเราเลยอะ นี่ลองดูขนมันดิ
นี่ไงขนเหมือนหมวกแม่ลิศลองจับผมแม่ดิ
เนี่ยขนเหมือนหมวกแม่เนี่ยเห็นปะ หมวกที่แม่ใส่อะ
ไม่เอา
นี่ดูมันดีมันน่ารักมากเลยอะ นี่ดูหน้ามันดิดูหน้ามันจิ้มดิลองจิ้มจิ้มเห็นปะ ลองจิ้มหัวเราะไว้หัวเราะมันหัวเราะมันหัวเราะมันมันใจนี่
ไม่เอา
โอ้โห ดูดิ โอ้โหมันลุมมันลุมมันลุม นี่มันลุมกัน
เป็นอุ้มไปเลยเหรอ
มันลุม ให้เบนอุ้มหน่อยเดี๋ยวเบนถ่าย ว้ายมันแย่งกันใหญ่เลย มันแย่งกันใหญ่เลย มันแย่งกันใหญ่เลยใช่ปะ เอ๊ะมันมาไม่ถึงเห็นปะตัวมันเตี้ย นี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้ามันดูหน้ามัน ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันดิ
แม่แม่
ดูดิ
ระบาด
อะ
แกะ
อะไรลูก
อาดาแกะ
ปราสาทแกะเนี่ย เป็นไงหงุดหงิดเริ่มหงุดหงิดแดกไม่ มันอิ่มเหรอมันอิ่มเหรอ
หัวบดแดง
เย้
นี่มาหาลิศแล้วมาหาลิศแล้ว หัวเราะใส่มันนี่มันตลกว่ะ
ไหนเรียกแกะขึ้นมากินดิ
เรียกแกะขึ้นมาดิเรียกแกะขึ้นมากิน
เร็วเร็วเร็ว
เรียกแกะมาเร็ว
อู้
อุ้ยตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็กนี่ตัวนี้ตัวเล็ก เก๋เก๋ งาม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 
ว้า ว ดูดู มาแล้ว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 
ทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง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  อุ้ยอลิซเรียกแกะได้อ่ะ
อลิซเรียกแกะมาเหรอใช่ปะ
อู้
มาเต็มเลย มาเต็มเลย มันมาเต็มเลยอะลูก มันมาเต็มเลยเดี๋ยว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 
โอ้ลิซ
แกะมาเพียบเลยอะลูกนี่นี่
โอ้
มันมาเต็มเลย
แกะสีชมพูแกะ
แกะสีชมพูเหรอ
ฮะ <laughs> ฮะแกะสีอะไรนะขอใหม่
แกะสีชมพู แกะสีขาว
อ๋อโอเค
ไอ้น้องแกะสีขาวค่ะ โอ้โหแกะตัวนี้น่ารักมากเลยนะสะอาดนะ น่ารักนะสะอาดด้วยนี่
อืม
แกะขับตามบวย
แกะอาบน้ำใช่ แกะอาบน้ำ ไม่ต้องกลัวนี่ เอ๊ะแกะ ว้าฝั่งนี้มีส้มด้วย
ถ่ายให้ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะแบบนี้ให้
แม่อยากเก็บโจบอ่ะ
อย่าเก็บส้มเก็บไม่ได้ลูกอันนี้แอปเปิ้ล ผลแอปเปิ้ลค่ะ เก็บไปบ้านเหรอโอเค อุ้ยตัวนี้อะไรเนี่ย
แกะแม่
แกะเหรออ๋อแม่เป็นแกะเหรอ
นี่แหละ
อ๋อแม่เป็นแกะแม่เป็นแกะ
อลิซจับแกะตัวจริงดิ
อลิซลองจับขนแกะตัวจริงไหม นี่นี่นี่ ค่อยๆตัวนี้ตัวนี้ อ้าวแม่เป็นแกะเหรออลิซลองจับก่อน นี่นี่นี่นุ่มมากเลยนะนุ่มมากลองดิ
แม่
เอามือมาให้แม่เอามือมาให้แม่มือมา
ไม่เอา
<laughs> เห็นปะมันไม่ทำอะไรลิซเลย
เร็วลุมล้อมมาก โอ้ ด้วย
โอ้น้องแกะกินนะ โอ้ยลูกกินแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้โหอาหารเต็มตัวเลย กินอาหารเต็มตัวเลยจ้า
จะรอดไหมจากฝูงแกะนี้
นี่กินที่เพื่อนนี่เต็ม
<laughs>
เต็มขนแล้วพวก
อ้าวแล้วคนนี้เขาอะไรอ่ะ อ้าว <laughs> มีหินในปลาฉลาม
เอ๊หมดแล้วจบไป
วันนี้อลิซขอลาไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ช่องลิซเยอะด้วยนะ บ๊ายบาย